ให้ค่าเครื่องบินมาเรียกครับ
อุ๋งอิ๋งสำเร็จเนี่ย ให้โชคลูกอุ๋งอิ๋งเอ้ยลูก
ดึงมาเลย กี่ชุดก็ดึงมาลูก
สามชุด สามชุด สามชุดแม่ว่า
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มาทักทายกันเช้าวันที่ 9 กันยายนเนาะพี่น้อง ตรงกับวันจันทร์ เมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายพี่น้อง ทัวร์คอนเสิร์ตเนาะ น่าจะเบิดแล้ว การเข้าร้านคอนเสิร์ตคืนสุดท้ายละ บอสโจว่าเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้กับมื้อช่วงหัววันเนาะพี่น้องเนาะ สุดอึ้งสุดปังพี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เมื่อคืนแฮ่งบรรยากาศร้านอาจจะแน่น คนมันร้านน้อยเนาะ ทางต่างประเทศแน่นเอ็ด แต่ว่าอบอุ่นแฮงพี่น้อง มีแม่ๆ FC แม่ฮักญี่ปุ่น โอ้ เปหนักเลยเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ส่งค่าเครื่องบินให้อีหล่า โอ้ บ่ธรรมดา แต่หัววันก็ให้แล้ว มารอบค่ำมาร้านยิ่งลักษณ์นี่ก็เมื่อคืนก็ให้อีกคือเก่าพี่น้อง โอ้ ใบละ หนุ่มภูลังกาเบิ่งเนาะ ใบละเป็น ใบละหมื่นๆ นะ รู้สึกว่าจะเป็น 50,000 เยนเนาะพี่น้องเนาะ 50,000 เยนตกเป็นเงินไทยก็บ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง ลำยอดมาลัยอีหล่าช่วงอยู่ตลาดไทเนาะพี่น้อง ได้ 300,000 บ่พี่น้อง คร่าวๆ แล้วก็เมื่อคืนนี้ 220,000 พี่น้อง รวมกัน 500,000 กว่าพี่น้อง เมื่อคืนนี้ โอ้ ปังสุดๆ เลยพี่น้อง สุดยอดอีหลี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้ บรรยากาศอบอุ่นแฮง แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็อีหล่าแม่ฮักเนาะ แม่ฮักญี่ปุ่นเพิ่นมาหาอีหล่าเมื่อคืน เพิ่นก็ให้อีหล่าจับลอตเตอรี่ให้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ตัวใดแน่พี่น้องก็ไปเบิ่งในคลิปเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันหลายตัว หนุ่มภูลังกาจำบ่ได้พี่น้อง ไปเบิ่งเอาในคลิปเอา แต่ว่าบรรยากาศเมื่อคืนนี่ โอ้ อบอุ่นแฮงพี่น้อง หนุ่มภูลังกาก็เบิ่งไลฟ์สดทางช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้อง เพิ่นไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ โดนเติบอยู่พี่น้อง โอ้ บรรยากาศอบอุ่นแฮงพี่น้อง หมานขนาดร้านน้อยๆ นะพี่น้อง ร้านน้อยๆ บรรจุคนได้บ่หลายพี่น้อง แต่ว่ามันก็บรรยากาศมันอบอุ่นนะ โอ้ ทิปก็เปหนัก มีแต่คนให้หลายๆ เลยเมื่อคืนนี่นะ ขนาดร้านน้อยๆ ยังได้ 220,000 เยน เมื่อคืนนี้ อีหล่าเช็คเรตติ้งแล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้ โอ้ มีแต่คนได้หลายๆ เข็มก็ได้หลายอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี้ บรรยากาศก็ โอ้ เพิ่นมาส่ง FC เพิ่นมาส่งค่าเครื่องบินให้อีหล่าเนาะพี่น้องเนาะ ส่งค่ารถให้บอสโจ ส่งค่าเครื่องบินให้ โอ้ สุดยอดอีหลี ปังอีหลีพี่น้องเอ้ย สองเทิงช่วงกลางวันเทิงกัน500,000 กว่าเยนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุด เต็มกระเป๋าอาญะพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องสิไว้เงิน ทั้งของฝากของต้อนอีกบาดนี้ โพดโพเนาะอีหล่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หนุ่มภูลังกาเบิ่งแล้วก็ออนซอนนำ ดีใจนำ
แทบทุกใบเป็นเลข 8 หมดเลย
ประทับใจแฮงพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้ มันอาจสิเป็นร้านน้อยๆ แต่ว่ามันก็อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ คนทางนั้นเพิ่นก็อยากมาเห็นอีหล่า เพิ่นได้มาเห็นแล้วเพิ่นก็อยาก โดนๆ ซากมาเทื่อหนึ่งเพิ่นก็อยากเปเนาะ เพิ่นก็อยากไห้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าแม่ฮักเพิ่นว่าเคยบินมาประเทศไทยแล้วก็บ่สบจังหวะ บ่มีเวลาไปหาจั่งซี้นะพี่น้อง พอได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นเพิ่นก็เลยมาหา เพิ่นก็เลยจัดหนักให้เลยพี่น้อง ไห้แล้วไห้อีก ไห้เทิงกลางวันเทิงกลางคืนบัดนี้ โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง ยกโป้ให้เลย แม่ฮักคนนี้ เพิ่นบ่มีลูกพร้อมพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเมื่อคืนนี้ หนุ่มภูลังกาก็นั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ห้องก็นั่งเบิ่งแต่คลิปอีหล่านี่ล่ะ บ่มีเวียกมีงานนั่งเบิ่งแต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย จนว่าเขาว่าเป็นบ้า หนุ่มภูลังกาเป็นบ้าแล้ว ซุมื้อนี้เปิดแฮงก็บ่ได้ <laughs> บ้าอยู่ผู้เดียว บ้าแต่นำผู้เดียวคือว่าล่ะพี่น้อง มัน คันเฮาบ่ได้เบิ่งมื้อหนึ่งสัก มันรู้สึกว่ามันขาดอิหยังไปอย่างหนึ่งล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้เบิ่งคลิปบอสโจ คลิปอีหล่า คลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ คลิปอื่นแทบสิบ่ได้เบิ่งเลย นอกจากนั้นก็แค่เบิ่งมวยแค่นั้น นอกนั้นก็มีแต่อีหล่าอย่างเดียวเลย บ่มีแนวอื่นเลยพี่น้องเอ้ย 2 ปีแล้ว 2 ปีกว่าแล้ว <laughs> ยังเอาออกจากสมองบ่ได้พี่น้องเอ้ย ข้อยก็งึดข้อยคือกันเด้ ข้อยคือได้ มันเป็นจั่งใดบุ มัน คันบ่ได้เบิ่งมื้อหนึ่ง มันรู้สึกว่ามันขาดหยังจักอย่างนั่นน่ะ มันต้องได้เบิ่งน่ะพี่น้อง งึดข้อยก็งึดข้อยคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้รู้สึกน่าจะไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อีหล่าน่าจะไปเที่ยว พากันไปเที่ยวแล้ว เพราะว่าคอนเสิร์ตเบิดแล้ว น่าจะพากันเที่ยวแล้ว ถึงวันที่ 11 น่าสิ เพิ่นว่าถึงวันที่ 11 เพิ่นก็น่าสิกลับแล้วเนาะพี่น้อง น่าจะบินกลับแล้วล่ะ เพราะว่าต้องกลับมาซ้อมคอนเสิร์ต ซ้อมเปิดวงแล้ว อีกบ่กี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ สุดปังอีหลีพี่น้องเอ้ย หนุ่มภูลังกาปลื้มใจนำ ดีใจนำ ยินดีนำอีหล่า ที่มีคนฮักคนแพงหลายปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลีพี่น้อง เบิ่งคืนใดก็ประทับใจยามนั้น เฮ็ดให้หนุ่มภูลังกาอึดหลับอดนอนย้อน <laughs> คอนเสิร์ตทางพุ้นก็เดิกเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยงคืน 5 ทุ่มเที่ยงคืนพุ้นอีหล่า ส่วนสิได้ร้องก็ได้ ก็รอท่าเบิ่ง พี่ลั่นก็ไปหาตัวเมื่อคืนนี้ พี่ลั่นก็ไปหา ดีใจนำพี่ลั่นได้ไปกอดลูกสาวเนาะพี่น้อง โอ้ บ่ไปหาก็จักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง อุตส่าห์บินไปถึงญี่ปุ่นเนาะ แต่มาประเทศไทยก็ยังมาหา อันนี้ไปญี่ปุ่นบ่ไปหาลูกสาวจักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนลาวก็ไปเบิ่งไลฟ์สดพี่ลั่นล่ะ ทั้งปิดเสียงทั้งนั่น เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ ลาวก็จอบลูกสาวอยู่ จนได้ไปหาลูกสาว ได้กอดลูกสาว แล้วก็ดีใจนำพี่ลั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เข้ามาชมคลิปหนุ่มภูลังกาเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิดเว้าถูกประการใดขอโทษขออภัย เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ